สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิงหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับผม มาเบิงพัฒนาการนะครับ แล้วก็สิพาพ่อพี่น้องนะครับย่างเบิงอ้อมๆสวนนะครับ ว่าสวนของเฮานะครับ มีพัฒนาการเป็นจั่งใดแน่แล้วนะครับผม แล้วก็มาเบิงหญ้าเนเปียร์ของเฮานะครับ ว่ามันใหญ่มันงามส่ำใดนะครับ ก็สิพาพี่น้องนะครับให้เบิงนะครับ นี่ครับ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับพ่อพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ มีการแตกกอ แตกหน่อ แตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เบิ่งการแตกพุ่มนะครับ คือเฮานะครับใส่ท่อนพันธุ์หญ้าแค่หนึ่งท่อนนะครับพ่อพี่น้อง เบิ่งครับ เฮาใส่ท่อนพันธุ์หญ้าแค่ท่อนเดียวนะครับ มันก็มีการแตกหน่อ แตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับผม นี่นะครับผม เฮาใส่ท่อนพันธุ์แค่ท่อนเดียวนะครับ นี่ครับ มีการแตกกอ แตกหน่อ แตกแหนงดีขนาดนะครับผม และกะพ่อพี่น้องนะครับ ถามผมว่าระยะห่างในการปลูกนะครับ เฮาควรจะเอาระยะห่างเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็น 80 คูณ 80 นะครับ หรือ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับผม ระยะนะครับก็คือประมาณ 1 ก้าวนะครับ ก้าวนี่คือก้าวพอดีนะครับ บ่ก้าวใหญ่เกินไป แล้วก็บ่ก้าวน้อยเกินไปนะครับ อันนี้คือคันเฮาบ่มีแนววัดที่เป็นทางการ เฮาก็สามารถเอาก้าวก็ได้นะครับ คือเฮาหนึ่งก้าวเสียบ หนึ่งก้าวเสียบได้เลยครับผม คือเฮาเอากะระยะเอาก็ได้นะครับ แต่คันอยากเอาละเอียดนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็น 80 คูณ 80 หรือ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ หรือ 80 คูณ 1 เมตรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของพ่อพี่น้อง พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ การแตกกอแตกพุ่มนะครับ เฮาก็ต้องมีการเผื่อไว้นำนะครับ คันพ่อพี่น้องบ่เผื่อนะครับ แน่นอนนะครับ หญ้าของเฮานะครับ ก็จะบ่มีการขยายกอค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เต็มที่นะครับ คันพ่อพี่น้องมีการเผื่อไว้นะครับ แน่นอนครับ หญ้าก็จะมีการขยายโตนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นพุ่มเป็นกอค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ แล้วพ่อพี่น้องหลายคนนะครับ ถามผมว่านะครับ เฮาควรจะตัดหญ้าส่ำใดนะครับ คันพ่อพี่น้องบ่มีเครื่องสับหรือเครื่องสีนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ระดับอยู่ประมาณระดับอกนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ ระดับอกนะครับ ก็สามารถตัดให้งัวให้ควายหรือสัตว์กินพืชทุกชนิดกินได้เลยนะครับ คันพ่อพี่น้องบ่มีเครื่องสับหรือเครื่องสีนะครับผม แต่ในทางกลับกัน คันพ่อพี่น้องนะครับ มีเครื่องสับหรือเครื่องสีนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นท่วมหัวนะครับ พ่อพี่น้องจั่งตัดให้งัวกิน เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะได้ปริมาณหลายนะครับ สองนะครับ ความอ่อนความแก่มันก็จะพอดีนะครับ บ่อ่อนเกินไปแล้วก็บ่แก่เกินไปนะครับผม แล้วมัน ที่สำคัญนะครับ มันคือสิได้ปริมาณหลายกว่าหมู่นะครับผม คันเฮาเอาเลยท่วมหัวขึ้นไปแล้วนะครับ งัวกินได้บ่นะครับ มันก็กินได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความแข็งนะครับ มันก็จะกินบ่ดีปานใดนะครับ แต่ในทางกลับกัน คันพี่น้องเอาอยู่ประมาณระดับหัวนะครับ แน่นอนครับ หญ้ามันก็มีความอ่อนอยู่นะครับ แล้วก็บ่แก่ปานใดนะครับ มันก็เหมาะมากๆเลยนะครับ ในการที่สิให้งัวกินนะครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งการแตกกอ เบิ่งลักษณะใบนะครับ ใบกันยาว ใบกะหนา ใบกะหลายนะครับผม นี่แหละครับคือคุณลักษณะของหญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ นี่ครับพี่น้อง มีการแตกกอ แตกหน่อ แตกแหนงดีนะครับผม นี่แหละครับ พี่น้องหลายคนนะครับ ที่กำลังมองหาสายพันธุ์หญ้าในการปลูกเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ครับว่าหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มันได้ปริมาณหลายนะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับ มีการแตกกอ แตกหน่อ แตกแหนง และก็ใบกะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ กะพอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถืกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ แต่ว่าคันพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจพันธุ์หญ้านะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0962353224 นะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ